ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข อ่าพ่อเพชรบูรณ์เลขผีนางรำนะคะงวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะ ผีนางรำมาเข้าฝันลูกชายพ่อเพชรบูรณ์นะคะมาเข้าฝัน อ่าผีผู้น้องให้เก้าหานะคะผีผู้พีนี่ เพิ่นมี มีผีมีน้องนะคะผีนางรำสองตนนะคะผีผู้พีให้หกหนึ่งแปดนะคะ เลขออกหกหนึ่งลางนะคะสำหรับเลขสูตรพ่อเพชรบูรณ์ให้หกแปดกับแปดหนึ่งนะคะบ่เข้านะคะ ออกหกหนึ่งลางเลขผีนางรำนะคะงวดที่ผ่านมาเข่าสองตัวล่างนะคะสำหรับงวดนี้นะคะผีนางรำมาเข้าฝันอีกแล้วนะคะ อ่าผู้น้องให้สองตัว ผีผู้พีให้สามตัวหางเดียวนะคะจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อเพชรบูรณ์งวดวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกเจ็ดเป็นเลขผีนางรำนะคะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับผม
ขอโทษเด้อค่ะพ่อหมู่บ้านพ่อโทรมาหนูบ่ได้โทรกลับ
เออ
พ่อโชคดีอยู่บ่ค่ะเลขเอ่อเลขผีนางรำเพิ่นเข้าอยู่เด้อค่ะพ่อเข้าข้างหน้า
เอาอยู่กับพ่ออะไรกันเนี่ยสุคนอยู่
อืม ลูก ลูกชายฝันเนาะเพิ่นก็ฝันแม่นอยู่เด้เนาะ
อืม
อืม วันนี้เพิ่นบ่มาเข้าฝันบ่พ่อ
เอาจังไหนล่ะบัดนี้
คะเอ่อ
เอา เอานางรำคือเก่าหั่นบ่
ค่ะเพิ่นมาเข้าฝันแล้วบ่พ่อ
ฝันแล้ว
เอ้า <laughs> เอ้า
เมื่อคืนนี่
คันแม่นหนูสัมภาษณ์แต่เมื่อวานนี่ก็บ่ทันได้ฝันเนาะ
บ่อันนั้นก็สิได้เลขสูตรไป
เพิ่น อ๋อเพิ่นเพิ่นเพิ่นมาเข้าฝันลูกชายหรือเข้าฝันพ่อค่ะ
ของพ่อของพ่อนี่แหละ
อืมอืม มาต่องวดเลยเพิ่นอยากเพิ่นอยากกินหยังเหรอพ่อ
เอาอยากเบิ่งหนัง
โอ้อยากเบิ่งหนังตอนนี้ <laughs> มาทวงนะทวงสัญญาเนาะน้ำลดแล้ว <laughs> น้ำแห้งแล้วถึงหน้าแล้งน้ำลดแล้วมันอยากให้เอาหนังกลางแปลงไปฉายแม่นบ่ค่ะ
เออ เออ แม่นแม่นแม่น
อืม อย่าบอกได้ว่าเอาเลขเอาเลขมาแลกหนัง
แนวอยาก
<laughs> <laughs> ก็บ่แน่เนาะ
เพิ่นจ้างกันไว้แล้วแต่เพิ่นบ่ทันได้เอาไปใช้ให้มันเข้าไปบ่ทันได้
เขาไปบ่ได้น้ำพึ่งรถแม่นบ่ค่ะพ่อตีนภู
เออทางมันบ่ทันได้เรียบร้อยบ่ทันได้เป็นแหงพอสิรถหนังเข้าไปได้
อืม เพิ่นมาเข้าฝันเพิ่นว่าจั่งใดค่ะพ่อเมื่อคืนนี่
มาย้ำแล้วผู้พี่คือเก่าหั่นละ
ฮะ
ผู้พี่น่ะเออผู้พี่น่ะศูนย์สามสี่
ผีนางรำ
อืม
ผู้พี ศูนย์สามสี่
สาม ศูนย์สามสี่
ศูนย์สามสี่
แม่น
อืม งวดที่ผ่านมาเป็นหกหนึ่งแปดเนาะเลขออกหกหนึ่งวันนี้ศูนย์สามสี่ แล้วผู้น้องเพิ่นบ่ได้เว้าหยังบ่พ่อ
ผู้น้องให้หนึ่งสาม
อ๋อน้องให้หนึ่งสามสิบ่ไปเลขลาวบ่เนาะเนาะ <laughs> ให้แต่ต้นต้น
นะ
น้องให้หนึ่งสาม พี่ให้ ศูนย์สามสี่ ถ้าถ้าตัดมันก็สิตัดได้ อืม
ตัดก็สิมีหนึ่งสามศูนย์สามศูนย์สี่หนึ่งสี่ซั่นหรอ
อืม ศูนย์สาม ศูนย์สี่ สามสี่ สามสี่
มันมีเลขอยู่ศูนย์หนึ่งสามสี่มันก็ได้สี่คู่เท่านั้นละ
ค่ะ
อันนั้นมารวมกันหมดอืม
อืม เพิ่นก็บ่ได้เว้าหยังเลยบ่ค่ะพ่อ
พอเป็นรอดแต่เบื้องหนัง
อืมรอแต่เบิ่งหนัง
เดี๋ยวเออแนวอยากแนวกินมันก็มีเรื่อยๆอยู่คนเอาไปให้เรื่อยๆอยู่
อืม เป็นคนโบราณเนาะสมัยก่อนนี่เนาะ
แม่ วันพุธนี่ก็สิอิ่มหนำสำราญหลายอยู่ดอกเพราะคนถือหลายอยู่
อ๋อวันพุธนี่จะไปเลี้ยงมันบ่ค่ะ เพราะว่าเลี้ยงเลี้ยง
เมียนเมียน
เลี้ยงภูมิเลี้ยงเจ้าที่เจ้าทางนี่วันพุธเนาะ
ครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็วันพฤหัสละที่โทรบอก
ค่ะสรุปว่า เอ่อแนวทางของพ่อเพชรบูรณ์งวดวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกเจ็ดเป็นเลขผีนางรำผีนางรำงวดที่ผ่านมาเพิ่นมาเข้าฝันผู้น้องให้เก้าหาผู้พี่ให้หกหนึ่งแปดเลขออกหกหนึ่งลางสำหรับงวดนี้ผู้พี่ให้ศูนย์สามสี่ ผีผู้น้องให้หนึ่งสามนนทิยาตัดออกจากศูนย์สามสี่มันจะเป็นศูนย์สามศูนย์สี่สามสี่ มีซ้ำนี่แล้วนะคะพ่อ
แม่นสำเนียง
อืม อ้าวขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางวันนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ พ่อเพชรบูรณ์นะคะ ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณานะคะ เลขผีนางรำบางครั้งนะคะ บางครั้งก็ออกสามตัวนานะคะ บางครั้งก็ เอ่อบางครั้งก็ออกสองตัวนา บางครั้งก็ออกสองตัวหลังนะคะ นะคะก็บ่แน่นอนนะคะ บางครั้งก็อาจจะไปออกสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยอาจจะออกสามตัวนาสามตัวท้ายนะคะ ก็บ่แน่บางครั้งอาจจะไปต่างประเทศนะคะ เพราะว่าเพิ่นให้ต่องวดนะคะ บางท่านบางคนอาจจะลืมนะคะ ก็คล้ายๆกันกับแนวทางของบอลี่หมู่บ้านนี่เป็นวันหยุดสัญชาติลาวนะคะเอ่อหวยลาวบ่ออกนะคะ ก็จะออกเฉพาะวันพุธนี่ที่จะถึงนี่นะคะ เดี๋ยวนนทิยาตามให้แนวทางของรัฐบาล ไทยกับ แนวทางของตำลาวของพอลี่นะคะ นะคะ ถ้าผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับอาจารย์ใดสำนักใดก็คอยติดต่อนนทิยามานะคะ ติดต่อนนทิยาโดยตรง ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม สี่ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ อยากทำบุญกับพ่อเพชรบูรณ์อยากทำบุญกับอาจารย์ใด สำนักใดทุกทุกอาจารย์ที่เพิ่นให้แนวทางนะคะ เพิ่นจะได้มีกำลังใจ เฮ็ดแนวทางให้จะได้มีกำลังใจฝันให้นะคะ นะคะนนทิยาเองเป็นแค่สื่อนำเสนอบ่สามารถเฮ็ดสูตรเองได้นะพี่น้องเนาะ อ้าวสรุปว่าแนวทางในคลิปนี้จะเป็นแนวทางของพ่อเพชรบูรณ์งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด เป็นแนวทางของเลขผีนางรำนะคะ นะผีนางรำมาเข้าฝันนะคะ มาต่องวดนะคะงวดที่ผ่านมานี่จะ เข้า หนึ่งหกหกหนึ่งนะคะ งวดงวดที่ผ่านมานี่เป็นหกหนึ่งแปดนะคะ เลขผีผู้พีนะคะ ผู้น้องเก้าหานะคะ เลขออกหกหนึ่งลางนะคะสำหรับงวดนี้ผีนางรำผู้พีเพิ่นให้ศูนย์สามสี่นะคะ นนทิยากับตัดให้ศูนย์สามศูนย์สี่สามสี่ผีผู้น้องให้หนึ่งสามหางเดียวนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องบางครั้งเลข อ่าเลขสามอาจจะเป็นเลขแปดนะคะนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อเพชรบูรณ์เลขผีนางรำนะคะ